สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็เราจะตั้งแบบเสานะครับ วันนี้ก็เทคานไปแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งนะครับ ตั้งแบบเสานะครับ แล้วก็ผสมปูนก็เทนะครับ
ปูก็ซอด เอาปูนอีกนะ ไว้
ตรงนู้นก็หาไม้นะครับ หาหลักนะครับ เรียกว่าหลักเป๊กนะครับ ภาษาอีสานนะครับ ก็เป็นไม้ค้ำนะครับ ค้ำเสานะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ แบบเสามาแล้วนะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับ เด็กๆ ก็มาให้กำลังใจนะครับ หมูนะครับ อุดอุดนะครับ ก็มานะครับ มาให้กำลังใจทีมช่างนะครับ แบบเสาก็ยาวนะครับ ต้ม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 นะครับ ก็คือนาเดียนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแต่หางนะครับ ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ได้สามเสาแล้วนะครับ แบบของเราก็เริ่มจะเสร็จนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ตอนนี้ก็เสาที่ 5 แล้วนะครับ ห้าเสาแล้วนะครับ หกนะครับ